ตอนชินจังเห็นผีในขณะที่ชินจังกำลังดูทีวีกับแม่ เรื่องผีทำให้แม่กับชินจังตกใจเลยทีเดียว ชินจังจึงกลับอยู่ใต้โต๊ะในขณะนั้นน้ำก็ไหลลงจากโต๊ะแม่เห็นอย่างนั้นเลยไปเอาผ้าเพื่อจะเช็ดอินโดจังก็ดูต่อในเรื่องน่ากลัวมหัศจรรย์ชาที่เสียสะเอะเลย ปิดซะก่อน ชินจังดื้อมิสเอะถึงกับโป๊ะหลังจากนั้นชินจังก็ไปแปรงฟันและเดิน เพื่อจะเข้าไปปัสสาวะ แต่ชินจังกลับรู้สึกสยองเลยไม่ได้ปัสสาวะเพราะเห็นลูกบิดเหมือนที่ในหนังจังเพิ่งดูถึงกับวิ่งซะเลยพอชินจังถึงห้องมองบนเพดานก็นึกถึงผีที่สยองจังเลยไปเรียกแม่เพื่อให้แม่เล่านิทานก่อนนอนแม่ก็ไปเอาหนังสือนิทานแล้วจะเล่านิทานให้ชินจังฟังแต่ชินจังนอนก่อนซะแล้ว หลังจากนั้นฮิโรชิก็ได้กลับจากทำงานเขาก็ไปเข้าห้องน้ำท่านชินจังปวดฉี่เลยเดินไปเข้าห้องน้ำก็ได้ยินเสียงที่เสียชินจังถึงกับชะงักช็อกกันเลยทีเดียวและยังเห็นร่างตัวอย่างหันไปด้านหลังตกใจอีกที่แท้พ่อกับแม่หลังจากนั้นครอบครัวได้นอนกันอย่างสงบ